หลัง YG ประกาศต่อสัญญาวง BLACKPINK ทำหุ้นทะยานนี่แหละพลังแห่งสี่สาว ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม YG Entertainment YG Entertainment ซึ่งเป็นต้นสังกัดของศิลปิน K-pop ชื่อดัง BLACKPINK BLACKPINK ได้ประกาศว่า บริษัทประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลงภายในคณะกรรมการบริหารของบริษัทเกี่ยวกับการลงนามในสัญญาสิน เพิ่มกลุ่มแบบพิเศษกับสมาชิกทั้งสี่คนของ BLACKPINK แล้ว โดยในแถลงการอย่างเป็นทางการของ YG Entertainment ได้กล่าวว่า หลังจากการหารืออย่างรอบคอบกับ BLACKPINK จีซู โรเซ่ ลิซ่า เจนนี่ เราได้ลงนามในสัญญาพิเศษสำหรับกิจกรรมของกลุ่ม ซึ่งอิงจากความไว้วางใจอย่างลึกซึ้ง ทางด้าน ยางฮยอนซอก โปรดิวเซอร์ของ วาย จี เอ็น บอกว่า เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้สานต่อความสัมพันธ์ของเรากับ BLACKPINK ทั้งนี้ BLACKPINK จะพยายามอย่างเต็มที่ต่อไปเพื่อเปล่งประกายยิ่งขึ้นในตลาดเพลงระดับโลกในฐานะศิลปินที่ไม่ใช่เพียงแค่ เป็นตัวแทนของบริษัทเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงตัวแทน เคป๊อปด้วย และเราจะส่งเสริมสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ งานนี้หลังจากที่ค่ายยักษ์ใหญ่ประกาศข่าวดี พบว่าราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยซื้อขายที่ ห้าหมื่นแปดพัน วอนต่อหุ้น ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่ง หนึ่งหมื่น วอนจากวันซื้อขายก่อนหน้า ทั้งนี้ราคาหุ้นของ YG Entertainment ที่พุ่งสูงขึ้นนี้เกิดขึ้นทันทีหลังจากการประกาศต่ออายุสัญญาอย่างเป็นทางการกับกลุ่ม BLACKPINK ทั้งหมดราคาหุ้นซึ่งก่อนหน้านี้ลดลงสู่ระดับ สี่หมื่น วอน เนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการต่อสัญญาของ BLACKPINK ดีดตัวขึ้นอย่างก้าวกระโดด และเข้าใกล้ระดับ หกหมื่น วอน เรียกได้ว่าเป็นพลังความนิยมอันมหาศาลของสี่สาว BLACKPINK นั่นเอง